สวัสดีค่ะ มื้อนี้จ๋าพามารดน้ำสวนค่ะ คือเก่าค่ะ สวนผักเริ่มหน้าหนาวแล้ว บ่งามแล้วค่ะ เริ่มจะโรยราแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรดผักกันค่ะ มารดน้ำผักเด้อพี่น้อง อันนี้ผักกาดค่ะ เปิดเพิ่งเกิดใหม่ค่ะ กำลังพอกินกับป่นบ้านเราเนาะ สลัดก็บ่ทันใหญ่ค่ะ มันอั่นช่วงนี้มันเบิ่งยากค่ะ ผักมันหนาวค่ะ ดูแลยากค่ะ มัน มันเริ่มสิหนาวแล้วค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยงามค่ะ อันนี้ก็ใบกะเพราค่ะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งตัดหลายรอบแล้วค่ะ สี่รอบห้ารอบแล้วค่ะ มันโป่งใหม่ค่ะ ปีนี้ปลูกยากทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน บรรยากาศมันบ่สม่ำเสมอค่ะ อันนั้นสลัดเวลามันร้อนมันก็จะขึ้นช่อไหมค่ะ มันเริ่มขึ้นฉัตรแล้ว เริ่มขึ้นช่อขึ้นฉัตรแล้วค่ะ มื้อนี้จ๋าก็จะเก็บไว้เตรียมมันขายของวันเสาร์ค่ะ มารดน้ำ อันนี้อั่นน้ำปั่นมาจากกันน้ำสร้างค่ะ ก็เลยได้รด ถ้าคนอื่นเขาเจ้าแห้งคักค่ะ บ่มี บ่มีน้ำสร้างค่ะ น้ำประปาเขาเจ้าก็แพงค่ะอยู่นี่ ดีที่ว่าจ๋ามีน้ำมันสร้างน้ำบ่อค่ะ ก็เลยได้รดซุมื้อก็ชุ่มแหน่ค่ะ แต่ก็ ก็บ่ค่อยงามคือเก่าล่ะค่ะ ดูแลยากค่ะ ปีนี้ยอมรับว่าปลูกผักบ่ บ่งามเท่าซุปีค่ะ ปีก่อนก่อนน่ะงามหลายค่ะ ต้นพริกค่ะ อันนี้มันขึ้นเอง จ่งไว้มัน มันเป็นหมากให้อยู่ค่ะ ดกอยู่ค่ะ พริกกำพร้า เห็นบ่ค่ะ ถั่วค่ะ ถั่ว ถั่วฝักยาวค่ะ สิทันได้กินพอสิบหน่วยบ่ มันจะหนาวแรงแล้วนี่ จะเริ่มจะเย็นแล้ว อันนี้อั่นต้นหอมผักชีบ้านเราค่ะ อันนี้ก็ต้นโหระพาค่ะ เด็ดซุอาทิตย์ค่ะ ขึ้นบ่ทันแล้ว เด็ด เด็ด เด็ดทุกอาทิตย์ เพราะว่าจ๋าต้องเอาไปอั่นใส่แกงเขียวหวานแหมค่ะ ยามเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เอาไปเป็นกิน เพราะว่าฝรั่งเขาเจ้ามักกินโหระพาบ้านเราค่ะ โอ้ เห็นแวบแวบพริกค่ะ เหลืองเหลืองแดงแดงพริก เอาสายยางพับ อันมันลากสายยางมากันนี่ค่ะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง สายยางจะพับ โอ้ อย่าวินหัวเด้อค่ะ มื้อนี้พาลุยสวน รดน้ำ อันนี้ถั่วค่ะ ฝักยาว เอาพันธุ์มาแต่บ้านเราค่ะ อันซุปีปลูกบ่ได้กิน แต่ว่าปีนี้ อั่น ไคแหน่อยู่ค่ะถั่ว แต่ว่าผัดผักสลัดผัดบ่งามค่ะ ถั่วกำลัง อั่น เป็นหน่วยค่ะ กำลังเป็นหน่วย สิได้ตำอยู่บ่ มาเด้อค่ะ มาแวะกินตำถั่วกัน อย่าวินหัวเด้อค่ะ มือกล้องน้องใหม่หัดขับเพิ่นว่า เห็นพริกบ่ค่ะ กำลัง กำลังเป็นดอกอีกค่ะ เป็นหน่วยแล้วก็เป็นดอกต่อไหมค่ะ ดีดีในเรือนเพาะชำ สิได้กินโดนกว่าอยู่ข้างนอกอยู่ค่ะ จักหน่อยข้างนอกคันหนาวมาก็ อั่น เริ่มเป็นแนวใหม่ใบหล่นไหมค่ะ สิพาไปเบิ่งทางพู้น สายยางจะฮอด เอ๊บ สวนผัก ทางพู้นก็ต้นพริกค่ะ อั่น ปีนี้ในเรือนเพาะชำบ่งามค่ะ พริก จักเป็นหยังแหม เทิงอันแรกแรกจ๋ามาปลูกสี่รอบ อั่น มันก็ อั่น ตัวลีมาดกินแหมค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นตัวลีมาด ตัวกินผักแหม มันกิน ปลูกบัดใดก็กินบัดนั้น ปลูกบัดใดก็กินบัดนั้น มันก็เลยเป็นว่าบ่งามเลยค่ะ แต่มันก็มีหน่วยให้ได้เก็บอยู่ค่ะ อันนี้คืออยู่ในเรือนเพาะชำค่ะ ได้ยินเสียงจ๋า ได้ยินแต่เสียงน้ำมันสูบกัน เรือนเพาะชำ จะจะมักรด ส่วนใหญ่จะจะรดยามมื้อแลงค่ะ แต่ว่า อั่น มื้อวานนี้จะยากบ่มีเวลามา ก็เลยได้รดยามมื้อเช้าค่ะ บางเทื่อตอน ตอนแลงแลงก็อาจ อากาศมันเย็นค่ะ ยามมื้อคืนอากาศมันเย็นจ้ะ ก็เลยเหลือโตนมันย้านมันหนาว ก็เลยมารดยามมื้อเช้า เพราะว่ายามมื้อเช้าจักหน่อยมันก็จะเริ่มอากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ยามมื้อเช้า แต่ยามมื้อคืนจะเย็นค่ะ นี่ล่ะผักมันก็เลยบ่งาม เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนค่ะ ยามมื้อเช้า อั่น ก็เย็นเย็นหน่อยหนึ่ง ยามมื้อคืนหนาวค่ะ ยามมื้อวันผัดร้อนค่ะ หลาย หลายฤดูค่ะอยู่นี่ ปีนี้ปลูกหยังก็ยากค่ะ เบิ่ง อั่น ใบกะเพราแหน่ บ่ทันไปหน้ามาหลังอยู่ค่ะ สิไคแหน่แต่ถั่วนี่ล่ะสิได้กินอยู่ค่ะ โอ้ หน่วยยาวคักแท้พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ยาวเลยศอกอยู่ สิได้กินก็แม่นถั่วนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจะสิพาไปอั่นรดข้างนอกค่ะ ข้างในเปียกแล้ว มื้อนี้จ๋าก็สิเก็บอั่นบักพริกนำค่ะ ซุมมันสุกอยู่ทางพู้นค่ะ เห็นบ่ เริ่มสุกแล้วค่ะ ต้องเก็บออกให้หน่วยใหม่มันขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปรดข้างนอกกันเด้อค่ะ อันนี้สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่บ้านเรา อั่น บ่งามคือกันล่ะค่ะสะระแหน่ บรรยากาศปีนี้ อั่น ปลูกหยังก็บ่ค่อยงามค่ะ แต่ก็ปลูกพอได้ใส่ อั่น โฮโลสลัดค่ะ อันนี้บักเขือเคือง กินเองค่ะ กำลังสุก บักเขือน้อย มันสิเป็นบักเขือคืนหรือบางอย่างนี่ค่ะ กำลังเป็นหน่วยน้อย กำลัง อั่น สิออกดอกเห็นบ่คะ อืม อันนี้ อั่น จ๋าย้ายมันมาปลูกว่ามันสิบ่เป็นหน่วยให้ มันก็เป็นให้อยู่ค่ะ เพิ่นเขาเอิ้นปัวฮงเนาะค่ะ บ้านเราเอิ้นบักพริกหยังพริกหยวก บ่มั่นใจค่ะ อันนี้ อั่น ผักอีตู่ค่ะ อีตู่ แมงลักผักอีตู่เนาะบ้านเรา อันนี้ อั่น มะเขือเทศค่ะ เริ่ม เริ่มจะเบิดหมากแล้วค่ะ หมากใหม่กำลังเริ่มมาอยู่ คือหมากใหม่กำลังเป็นก็มีค่ะ แต่เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ กินบ่ทัน ดกคักดกแน่ค่ะ บัก อั่น มะเขือเทศ แต่สลัดบ่งาม งามแต่บักเขือเทศค่ะ แต่อันนี้มันเริ่มหนาวแล้วค่ะ มันก็เลย ต้นมันกำลังเริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ ใกล้จะกลับบ้านเก่า โอ้ หน่วยนั้นสุกจะได้เก็บอยู่ค่ะ อือ ตะไคร้ ต้นบักเขือผั้นมาเกิดอยู่แทรกกลาง โอ๊ย งึดหลายพี่น้อง ต้นบักเขือ จะลายตาเด้อค่ะ นี่ต้นพริกค่ะ ดกบ่พี่น้อง ต้นน้อยน้อยหนึ่งเดะค่ะ เพียงเข่านี่แหม เป็นดอกต่ออีกอยู่ค่ะ อันนี้บักเขือเทศ โอ้ ทางใต้ว่ามันบ่มีหน่วยต่ออีก มัน มันกำลังขึ้นหน่วยอีกค่ะ เห็นบ่หน่วยน้อยน้อย ต้นนั้นก็ใกล้จะตายแล้วก็ยังมีกระจิตกระใจเป็นลูกต่อให้อีกอยู่ค่ะนี่ ลูกน้อยน้อยแน่ๆ อันนี้ค้างบักถั่วมันเฒ่าแล้วค่ะ อันนี้เอาไว้เฮ็ดแนวค่ะ อันนี้คือพริกอยู่นอกเรือนเพาะชำค่ะ ที่ต้น ต้นแตกดีก็อยู่ใน อั่น เรือนเพาะชำค่ะปีนี้ เพราะว่าเรือนเพาะชำมันร้อนแรงค่ะปีนี้ ช่วงร้อนก็ร้อนแรงแรงพี่น้อง อันนี้ข้างนอกพริกค่ะพริก ผู้ใดบ่มากิน ผู้ใดบ่มีกินก็มาเอาเด้อค่ะ ถ้าอยู่ต่างแดน คันอยู่ใกล้จ๋ามาเอาโลดจ้ะ บ่แพงดอก แบ่งให้กินฟรีค่ะ ปันกันไปกินค่ะ มาเด้อพี่น้อง มันกำลังสิสุกค่ะ มื้อ มื้อวานนี้จ๋าก็เก็บไปแล้วค่ะ อั่น ซุมอยู่ข้างนอก มะเขือเทศ บักพริก เก็บไปแหน่แล้วค่ะ แต่มันก็ยังดกอยู่ค่ะ เห็นบ่ ต้นน้อยน้อยหนึ่งเดะค่ะ น้อยน้อยหนึ่งก็เป็นหน่วยให้ได้กินอยู่ บัดอยู่ใน อั่น เรือนบ่ชำบ่งาม แต่ก็มีหน่วยอยู่ค่ะ บ่งามก็มีหน่วยให้ได้กินคือกันค่ะ อือ ต้นนี้ดกคักค่ะ น้อยน้อยแต่ดกค่ะ จั่งว่าท่าลุ้นอยู่ค่ะ ถ้าหิมะบ่ตกปีนี้ก็อาจสิได้ อั่น เก็บอยู่ค่ะ คัน อั่น พริกบ้านเรา อั่น มันก็รับได้อยู่เดะค่ะ คันหนาวเจ็ดองศา แปดองศามันก็อยู่ได้อยู่ค่ะ แต่คันหิมะตกมื้อใด มื้อนั้นล่ะค่ะ วอดเลย อันนี้บักเขือเครือน้อยค่ะ น้อยอีหลีนี่ แต่มีต้นหนึ่งมัน อั่น มันแหกคอก ต้นนี้แหมค่ะ เห็นบ่ มัน มันล้มเดะนี่ มันบ่ล้มมันท่วมหัวเหียนมือค่ะ เห็นบ่ บักเขือเครือน้อยแต่ต้นบักใหญ่เพิ่นว่า ดก มื้อนั้นจ๋าก็เก็บไปแล้วค่ะ มันยังสิสุกอีกอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดสิกินทันพี่น้อง มาเอาไปกินช่วยแหน่ค่ะ กินอยู่สองตายาย บู๊ สองตายาย <laughs> ขอคือเนาะค่ะ ลูก ลูกหลานเขาเจ้าก็ อั่น บ่ค่อยมาค่ะ ช่วงนี้โควิด บ่ค่อยมาเยี่ยมมาหากันดอก มีแต่โทรกัน เว้ากันเอาทางโทรศัพท์ค่ะ อันนั้น อั่น ต้นบักอึ บ้านเราเอิ้นต้นบักอึเนาะ ต้นฟักทอง มันมีหน่วยสองหน่วยอยู่ค่ะ อั่น เอาไว้เฮ็ดแนว จักมันสิ อั่น นี่ให้หนูบ่ มองเห็นบ่คะ คืออยู่นี่ดำดำขี้เหร่หน่วยมันเดะน่ะ ยาวผ่าศอกนี่ค่ะ อันนั้นน่ะต้นนั้นแครอท แต่บ่ได้สนใจมัน ปล่อยมัน อันนี้ก็ อั่น ต้นสลัดค่ะ เอาไว้ท่าเฮ็ดแนวค่ะ หลังจากต้นสลัดก็แม่นต้นนั้น ต้นอิหยังเกาะ บ้านเราเอิ้นต้นกระเจี๊ยบ โอ๊ย พี่น้อง อั่น ให้เบิ่งบักแอปเปิลค่ะ แอปเปิล แอปเปิล มะละกอกล้วยส้ม บัดนี้ อั่น ปีนี้ดกค่ะ แต่ว่าหล่นแหมค่ะ มันเป็นแมง อั่น สภาพบรรยากาศมันบ่ มัน มันบ่ดีค่ะ มันก็เลย ก็เลยบ่ บ่ค่อยงามปานใด มันจะแมงค่ะ ปีนี้น่ะแมงหลาย อั่น จะเอาไปเฮ็ด อั่น กวนแอปเปิล จะกวนจนบ่มี อั่น อั่น กระปุกสิใส่แล้วค่ะ เฮ็ดหยังแล้วก็แล้ว เฮ็ด อั่น เขาเอิ้นหยัง บ้านเราเอิ้นพายเนาะ เฮ็ดพายก็เฮ็ดค่ะ บ่มีหม้องยัดแล้ว ตู้แช่จะสามสี่ตู้เต็มเบิดแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากกินพายแอปเปิลกันค่ะ มาบ้านจ๋า เที่ยวบ้านจ๋าไทยชาดอ มีทุกอย่าง มีผัก มีบักพริก บักพาย บักถั่ว มีครบซุอย่างค่ะ บักเขือคืนกำลังสิ อั่น เป็นหน่วยค่ะ อยู่หลัง อั่น ต้นกระเจี๊ยบ เดี๋ยวจ๋าสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็ต้นบักถั่ว จักบักถั่วอิหยังนี่ ปลูกแต่ก่อนบ้านเพิ่น มันบ่งามค่ะ แล้งคัก ขนาดรดน้ำซุมื้อเดะค่ะนี่ รดน้ำทุกวันก็บ่งามคือเก่าค่ะ แต่ว่าสิปล่อยมันถิ้มอยู่ เพราะว่ามันบ่ทันแล้ว จักหน่อยก็ อั่น หนาวมาแล้วค่ะ อันนั้นต้นกล้วยพู้นเห็นบ่ค่ะ จะรดแทบซุมื้อเลย อั่น บ่มีลูกดอกค่ะปลูกกล้วย มีแต่ใบพี่น้อง ก็ได้ใช้ใบมันค่ะ เบิ่งบักแอปเปิลจะหล่นเต็มดินอยู่ แอปเปิล อยาก อั่น หอบต้นเมียเมืองไทยได้เดะเนาะ คือสิคักเนาะพี่น้อง เอาไปไว้บ้านเราแหม เอาไปตั้งไว้บ้านเราคือสิ ลูกหลานคือสิได้กิน เอ้า เว้าแล้วก็ยังหล่นอยู่ ยามลูกมาก็บ่ทันได้เป็นหน่วยแอปเปิลก็ดาย ลูกชายมักค่ะ แต่จ๋านั่น อั่น กินก็บ่เท่าใดดอกค่ะ อั่น คือเพิ่นว่ายามมีมันบ่อยากเนาะ อันนั้นยามบ่มีน่ะอยากซื้อเขามากินพู้น บัดยามเจ้าของมีเต็มต้นแล้วบ่อยาก หล่นเต็มดินอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อั่น ต้นกระเจี๊ยบค่ะ งามหลายค่ะ ตอนแรกปลูกเป็นคิงคิงหลอดหลอดว่ามันจะบ่รอด เดี๋ยวจะรดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาย่างไป ไปเบิ่งไกลไกล อั่น มันบ่เป็นดอกทันจ๋าก็สิเก็บเอาใบมันไว้ท่าต้มค่ะ ใบมันเปรี้ยวเดะพี่น้อง เพิ่งรู้ค่ะว่า อั่น ใบมันก็ อั่น ก็ส้มคือกันกับหน่วยมันค่ะ แต่ว่ามันหากบ่มีสีเท่านั้นล่ะค่ะ จ๋าสิเอาไปต้มเฮ็ดเป็น อั่น ชากระเจี๊ยบอยู่ค่ะ มันบ่มีกลิ่นก็สิเอาสะระแหน่ล่ะผสมกัน มันก็จะได้เป็น อั่น ชากระเจี๊ยบสะระแหน่ค่ะ ไทยชาดอเฮ็ดหยังแปลกแปลกค่ะ ดัดแปลง ดัดแปลง จะมักเฮ็ดหยังแปลกแปลก มักดัดแปลงอาหารค่ะ สิเฮ็ดนอกคอกแบบง่ายง่ายบ่มีหยังยุ่งยากค่ะ เฮ็ดสวนจะคิดจะปลูกหยังจ๋าก็ปลูก จะมักหยังจ๋าก็ปลูกคือกันค่ะ บ่ได้ บ่ได้มีกรอบค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ โอ๊ย เครื่องบินก็ บินหนวกหูซุมื้อค่ะ เครื่องบินก็ดย นี่ต้นกระเจี๊ยบค่ะ งามหลายพี่น้อง งามคักงามแน่ แหล่เอ็นเอ็นอยู่ มันสิเป็นดอกให้จ๋าบ่นี่ อันนี้ อั่น ใบกะเพราบ้านเขาเจ้าค่ะ แต่ว่าหน้าตามันเป็นผักอีตู่แหมค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันเป็น อั่น ใบกะเพราอยู่ค่ะ งาม จะซื้อมา อั่น ปลูก เบิ่งมะเขือค่ะพี่น้อง มะเขือขื่นว่าซั้นเพิ่นว่า มีต้นเดียว หมู่งำ ต้นกระเจี๊ยบงำมัน กำลังเป็นหน่วยน้อยเห็นบ่คะ เป็นดอกเป็นหน่วยน้อย อั่น หน่วยหนึ่งอยู่ทางใต้แก่แล้วค่ะ มะเขือขื่น เขือขื่น ค่ะ มื้อนี้จ๋าก็ได้พาเลาะสวนแบบจุใจแล้วเนาะค่ะ ได้เห็นสู่ซอกสู่มุมของสวนจ๋าแล้ว อั่น เดี๋ยวมื้อหลัง มื้อใดจ๋าว่างว่างก็สิพาย่างมาเบิ่งช่วง อั่น หิมะลงเดี๋ยวจะสิ อั่น พามาเบิ่งแต่ว่ามันก็บ่ อั่น งามตาดอกค่ะ มันเป็นอิหยังที่แห้งแล้งเบิ่งแหน่ค่ะ แห้งคักแห้งแน่พี่น้อง เอ้า จะลืมรด อั่น ผักกาดอยู่ใน อั่น นี่สิได้กินบ่พี่น้องคิดว่า จะหว่านผักคะน้าค่ะ ปลูกคะน้าไว้ กับผักกาด อั่น บ้านเราแหมค่ะ อั่น ซื้อดินเขามาค่ะพี่น้อง อั่น ส่ำนี้ละพันสองบ้านเราพันสองพันสามเต็มอ่างนี่ล่ะค่ะ แพงค่ะอยู่นี่อิหยังก็ได้ซื้อเบิดค่ะ เป็นดินเหนียวแหม อั่น เวลาจะเอามาปลูกก็ อั่น ติดมือขึ้นมานำ เอ้า ผักสิขึ้นบ่น้อ แต่ว่าถ้าลุ้นอยู่ค่ะ ถ้าลุ้นกันค่ะ อั่น ทางนี้บ่ทันได้ปลูกค่ะ อั่น ถ้า อั่น ถ้าบงคะน้าถ้ามันขึ้นค่ะ เบิ่งยามรดน้ำมันก็บ่ซึมลง อั่น เร็วคือดินอันนั้นเดะค่ะ มันสิรอดบ่นี่ ถ้าลุ้นช่วยจ๋าแหน่ คะน้ากำลังขึ้นค่ะ ตะเปาะตะแปะ คะน้ากับดินเหนียวมันสิไปนำกันได้บ่นี่ มันสิขึ้นอันนี้ให้พอสามต้นบ่ค่ะ ปลูกคะน้าใส่นาเพราะว่า อั่น ผักคะน้าอยู่นี่ อั่น จะเบิ่งแล้วจะปลูกถิ้มปีกายนี่ หิมะลงมันก็บ่ตายแหมค่ะ มันขึ้นมาใหม่อยู่ มัน มัน มันบ่ตายค่ะ บ่ลวกบ่หยังกะหล่ำคือกันค่ะ แต่ว่ากะหล่ำจ๋ามันเบิดแนวแล้ว สิกลับคืนไปเอาอยู่บ้านเรามาปลูกค่ะ พันธุ์อยู่นี่จะบ่มัก มัน มันแข็งแหมค่ะ มันหวานดีอยู่แต่มันแข็ง มันบ่ มันบ่อ่อนคือบ้านเรา อั่น เดี๋ยวจั่งใด อั่น มื้อหลังเดี๋ยวจะสิ อั่น พา อั่น ไปเที่ยวทางอื่นเด้อค่ะ ถ้าเห็ดเกิดเดี๋ยวจะสิพาไปเที่ยว ปีนี้สิคือบ่บุแล้งหลายพี่น้อง คันเห็ดเกิดก็สิพาไป สำหรับมื้อนี้จะก็ฝากไว้ในคลิป อั่น ชมสวนรดผักเราเด้อค่ะ อย่าลืมจั่งใดผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้จ๋าแหน่ค่ะ จ๋าไทยชาดอ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่แหน่เด้อค่ะ อาจสิเว้า อั่น ขัดหู เว้าบ่ถูกใจ อั่น ซุคนก็ขอโทษขออภัยไว้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย